สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ก็ channel นี้นะคะ จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงเนาะ ก็ในเดือนมีนาคมนี้ไม่มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับในการดูดวงส่วนตัวนะคะ มีส่วนลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆแพ็กเกจเลย ก็สามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันได้ค่ะ สำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกุมลัคนากุมเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่ห้าดาบนะคะ แปดไม้เท้าค่ะ สเตรนนะคะ และได้เป็นไพ่ห้าไม้เท้าค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู โดดเด่นมากๆในชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ หรือนะคะ อาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าชาวราศีกุมลัคนากุมในอดีตที่ผ่านมา คุณต้องอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะยากลำบากนะคะ ไพ่สเตรนขึ้นมานะ คนที่คุณดิวอยู่อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา มีความแตกต่างกับคุณทางด้านภาษาวัฒนธรรมศาสนา หรือแม้แต่กระทั่งอายุนิสัยใจคอด้วยนะคะ เนาะ มัน มันค่อนข้างที่จะยากลำบากนะคะ ตัวคุณและตัวเขาเหมือนกับทะเลาะกันตลอดนะคะ ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันนะคะ สิ่งที่เป้าหมายที่ ที่ที่คนทั้งคู่ตั้งไว้อะค่ะ มันอาจจะเป็นคนละ เขาเรียกว่าคนละเป้าหมายกันก็ได้นะคะ จุดจบในความรักของคนเรามัน มันไม่เหมือนกัน บางคนการแต่งงานคือจุดจบ บางคนการแต่งงานคือจุดเริ่มต้นอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม นะคะ ตัวคุณพยายามที่จะ เอ่อ เอ่อ สื่อสาร พยายามที่จะทำความเข้าใจเขานะคะ พยายามที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าเอาใจใส่ดูแล จนจนบางครั้งมันก็อาจจะมากเกินไป กลายเป็นการบังคับ กลายเป็นการแบบว่าอยากจะ control อะไรแบบนี้ค่ะ ทำให้นะคะ อีกฝ่ายหนึ่งคือเราอะเราเราเราคิดว่าเราปรารถนาดี เราคิดว่าเราเรามอบสิ่งที่ดีที่สุด เราเราคิดว่าเราพยายามที่จะ ผลักดันเขาเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ตัวเขาอาจจะคิดว่าคุณกำลังบงการเขาอยู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้นะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมันมีการมีปากเสียงตลอดเวลา มีมีเขาเรียกว่าทัศนคติที่ไม่ตรงกันอยู่ตลอดเวลานะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกุมลัคนากุมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ ใบที่สองได้เป็นไพ่สามถ้วยนะคะ ได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ และนะคะสรุปค่ะได้เป็นไพ่ The Moon นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิก โดดเด่นมากๆในชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ อาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ หรืออาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะอยู่ไกลกันคนละประเทศคนละจังหวัดคนละอำเภอแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนี้นะคะ ถามว่าความสัมพันธ์มันมันไปข้างหน้าไหม ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้ไปข้างหน้าค่ะ ถึงแม้ว่าไพ่ Wheel of Fortune มันจะขึ้นมาก็ตาม แต่ว่าสถานการณ์นะคะ คือไพ่ Wheel of Fortune มันเป็นตัวตนของคุณอะเออ ตัวคุณอยากที่จะไปข้างหน้า ตัวคุณอยากจะที่ที่จะให้ความสัมพันธ์มันมันดีขึ้นนะคะ อยากจะมีความสุขในความสัมพันธ์มากขึ้น แต่ว่าไพ่สถานการณ์มันก็ยังเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญอยู่ มันยังหยุดนิ่งนะคะ และไพ่ใบสรุปก็ยังเป็นไพ่ The Moon นะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณใฝ่หา สิ่งที่คุณต้องการ มันจะไม่ได้ภายในครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ เนาะ มันจะไม่ได้ภายในเดือนมีนาคมนี้แหละนะ มันยังเป็นตัวคุณที่ที่ยังคงผลักดันที่ยังคงต้องเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่ลึกๆแล้วตัวคุณก็ยังคาดหวังค่ะว่ามันจะดีขึ้น ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะหยุดนิ่งมานานนะคะ เนาะ ก็ พยายามให้กำลังใจตัวเอง พยายามที่จะ ผลักดันความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ไปไหนนะคะ ไพ่อัศวินเหรียญอยู่ที่เดิมนะคะ อืม หรือนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมคุณอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะคะ คุณอาจจะพักก่อนในความสัมพันธ์ ขอไปเขาเรียกว่าถ้าหากในความสัมพันธ์นี้มันแบบ มัน มันหยุดนิ่ง มันอยู่เฉยๆ มันไม่ move on มัน มันไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะคะ ตัวคุณเหนื่อย ตัวคุณอาจจะพัก ขอพักก่อนในความสัมพันธ์ก็ได้ แล้วก็ขอไปโฟกัสในเรื่องความสุขของตัวเองสักพักหนึ่งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่สี่ดาบค่ะ นิ่งจริงๆ ไพ่ห้าถ้วยนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ สี่ดาบ ห้าถ้วย สี่ไม้เท้านะคะ และสรุปค่ะได้เป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมด้วยกันเองนะ มิถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ ไม่รู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ เอ่อ มัน มันจะมีความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าขึ้นมา ดังนั้นสิ่งที่คุณคาดหวังไว้มีโอกาสผิดหวังนะคะว่า ความสัมพันธ์นี้มันจะดีขึ้นนะ ตัวคุณหวังอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ หวังอยากจะทำให้มันดีนะคะ บางครั้งนะคะ ตัวคุณเหมือนกับ คาดหวังมากเกินไปในความสัมพันธ์ เขาไม่ให้ความร่วมมือค่ะ เขานิ่งเฉยมากๆ เขาสนใจแต่สิ่งที่ ตัวเอง เอ่อชอบตัวเองสนใจเท่านั้น ไม่สนใจคุณเลยนะคะ แต่แล้วตัวคุณอะกลับสนใจแต่เขาไม่สนใจตัวเองเลยด้วยซ้ำไปนะคะ คุณ คุณ เหมือนกับ เหมือนกับคุณอะเจอสถานการณ์แบบนี้มาซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็พยายามให้กำลังใจตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า พยายามถามว่าหลอกตัวเองไหม ลึกๆแล้วมันใช่ คุณพยายามหลอกตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เขาเคยรักเรา เขาเคยใส่ใจเรา เขาเคยแบบอยากจะมีอนาคตที่ดีกับเรา เดี๋ยวเขาคือ คือเขาเคยอ่ะ เขาก็ต้องรู้สึกแบบนี้สิ คือเขาเคยรู้สึกแบบนี้ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาก็จะกลับมารู้สึกแบบนี้ แต่คุณอย่า คุณอย่าลืมว่าคนเราอ่ะ นิสัยใจคอความคิดความรู้สึกนะคะ มันเปลี่ยนไปได้ทุกๆวันนะ วันเวลามันเปลี่ยนไป ตัวเราเองยัง ยังเปลี่ยนได้เลยนะคะ ตัวเราจากคนที่ไม่เคยคิดจะทุ่มเทกับอะไร ไม่เคยจะคิดที่จะสนใจใครมากเท่านี้นะคะ ก็ยังเปลี่ยนไปให้ความสนใจคนคนหนึ่งมากขนาดนี้นะคะ ดังนั้นเราเปลี่ยนได้เขาก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะคะ สิ่งที่เขาเคยทำให้ สิ่งที่เขาเคยพูด ณ ปัจจุบันนี้เขาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะคะเนาะ ก็ในอนาคตนะคะ ตัวคุณจะมีความต้องเผชิญกับความผิดหวังเสียใจนะคะ ใน ในเรื่องราวเดิมๆที่มันเคยผิดพลาดผิดหวังนะคะเนาะ ไพ่สี่ดาบค่ะ ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ได้แต่อยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะ แต่ลึกๆแล้วตัวคุณก็ยังคาดหวังนะ คุณคาดหวังมากๆ ถึงแม้ว่าจะเคยผิดหวังมานับครั้งไม่ถ้วน แต่คุณก็ยังคาดหวังว่าเขาจะกลับมาเป็นคนเดิมของคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ เก้าเหรียญนะคะ แฮงแมนค่ะ Justice ค่ะ และนะคะได้เป็นไพ่ หนึ่งดาบค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำบอกว่า อย่าอยู่ต่อไปเลย อยู่ตรงนี้ต่อไป ก็ไม่ได้อะก็ไม่ ก็ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นมา ในเมื่อเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณน่ะ คุณก็ควรจะ มีความเข้มแข็งในตัวเอง นะคะ คุณก็ควรจะ เอ่อ ให้ความยุติธรรมกับตัวเองบ้าง ไม่ใช่ว่าให้เขาให้คนอื่นอย่างเดียว รักตัวเองให้เป็นนะคะ ให้ความยุติธรรมกับตัวเองบ้าง ถ้าหากคุณอยู่ตรงเนี้ย แล้วคุณรู้สึกเสียเปรียบ คุณรู้สึก เอ่อ ต้อง ต้อง ต้องผิดหวังเสียใจอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ต้อง ต้องให้กำลังใจตัวเองอยู่ฝ่ายเดียว แล้วมันเหนื่อยมากนะคะ เนาะ ขอให้คุณเข้มแข็งค่ะ และกล้าที่จะตัดสินใจนะคะ ที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งไม่ชัดเจน มีแต่ความผิดหวังแบบนี้นะคะ เนาะ ก็ลองดูลองพิจารณาดูนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้แม่มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย แม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ